จริงๆบอกกับฟิล์มตั้งแต่เมื่อก่อนเดินทางสองวันแล้วว่าฟิล์มพี่คิดว่าทริปนี้มันมีอะไรติดขัดเยอะ แสดงว่าหรือมัน่อาจจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของการมาเดินทาง
ใช ใช่
นะฮะ
นี่ใครทิ้งขยะทำสกปรกขอให้ผีตาม
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยต้องตัดเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยเราอะพี่ว่านอะแล้วคุณพ่ออะคะสบาย
สบายอะบ้าเปล่า
<laughs>
เดินแบบนี้บอกสบาย
ทำงานกัน
ฮะ
เลขาCam ค่ะ
แชร์ได้
มองหาใครคะ
หาหาตากล้อง
นั่นน่ะสิ
หายากเลยตากล้องช่วงนี้นะครับ น้องเคนี่ก็ไม่ว่าง น้องอาร์มนี่ก็ไม่ว่าง โชคดีที่วันนี้มีคิวหลุดนะครับ นี่สวัสดีครับ
เห็นไหม เป็นไง
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้คิวของเขามานะครับคือน้องคิว
ใช่ ฟิล์มเลือกคิวเพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าดูสุขภาพร่างกายเนี่ยเหมาะกับการขึ้น
อ๋อ เพราะเราต้องเดินเขา
ใช่
เห็นแค่ภายนอกนะไม่ได้เห็นภายใน
อ๋อเหรอ อ่ะ เปิดรายการคมๆตั้งใจ
นี่เปิดแล้ว
ไปไหนยังไม่ได้บอกเลย
วันนี้เราเดินทางไปนครพนม
ค่ะ
ครับ จังหวัดที่นานๆจะได้ไปสักครั้งหนึ่งเพื่อไปพบกับบุคคลท่านหนึ่ง ที่กลายเป็นหิน นี่เป็นไงรวมเรื่องเลย รวมเรื่องกันเลย
ห้ามพูดแบบหมิ่นๆนะ
หมิ่นเลย
ไม่รู้อ่ะ เตือนไว้ก่อน
เขาเรียกว่าลบหลู่ไม่ใช่หมิ่น
เออ หรือ
คลิปนี้ผมจะไม่พูดอะไรเลย
มันมีหลายวาระที่ต้องไป
สวัสดีค่ะผู้โดยสารบินแอร์เอเชียเที่ยวที่เอฟ
คือว่าตอนนี้แม่กับพ่อนำไปแล้วเมื่อ
ดี สามสี่สี่
ค่ะ
เช้า
ห้า ค่ะ เอฟ ดีสามสี่สี่ห้าเครื่องรอประกาศที่ออกจากทางแอร์เชียงใหม่นะประตูทางออกหมายเลขห้าสิบสอง
เพื่อจะไปดูสถานที่ก่อน สำรวจก่อนว่ายังไงการเดินทางว่าไป
เนื่องด้วยสถานการณ์ด้านสาธารณสุขและเพื่อให้แน่ใจว่ามีการสัมผัสกันระหว่างผู้โดยสารน้อยที่สุดทางสายการบินจะประกาศเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามหมายเลขโซน
นครพนมเสร็จต้องไปบึงกาฬอีก โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ประชาชื่นอีก
ที่ต้องเล่าก่อนตอนแรกอะเราจะไปบึงกาฬเพราะไปถ้ำนาคา
ที่นั่งซึ่งปรากฏอยู่ณที่นั่งท่านค่ะ เริ่มจาก is ready for boarding to gate number fifty-two.
ช่วงความ รู้จากฟิล์มนะคะคือถ้ำนาคาจะต่างกับถ้ำนาถ้ำนาคีที่เราจะไป ถ้ำนาคาเนี่ยมันต้องมีการจองก่อน เพราะว่าเขามีการจำกัดจำนวนคน แต่ถ้ำนาคียังไม่ถึงขั้นจำกัด เราก็เลยสามารถไปได้
แล้วก็เดินสบายกว่าด้วย ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดอยากกินปลาหมึกสดให้ไปถ้ำนาเกลือพัทยา
ใช่
อันนี้ก็ดี
โอ๊ย
มีหมึกสดซาชิมิ
ลบหลู่
ไม่ลบหลู่ปลาหมึกลบหลู่อะไรวะ ปลาหมึก
กลับมาที่เรื่องคอนเทนต์ของเราต่อค่ะ ซึ่งเราจะถ่ายทำกันวันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะมีถ่าย
เขาประกาศมันงานเขา เรามาใช้สถานที่เขา
พูดแล้วแม่นไม่ได้ยิน
เราบอกไงบอกเขาดิน้องครับเนี่ยแป๊บเดี๋ยวพี่ถ่ายถ่ายเลขาแคมอยู่เงี้ย
เออพี่ขอถ่ายอะไรเออ
มันไม่ได้
แล้ววันนี้เราก็จะมีถ่ายประชาชื่นด้วยที่พี่ว่านบอก โดยมีคิวเป็นตากล้องคนเดียว
ใช่ครับ
ซึ่งแต่จริง
เราโอเปเรตสามกล้อง
ฮะ
สามกล้อง
ได้
ๆใช่
ใช่
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะขึ้นถ้ำกัน แล้วพี่ว่านจะพาไปชมเลขาCamแบบขึ้นถ้ำนาคีแบบคนมีความรู้
ไม่พี่กะถ่ายแบบ walk through เฉยๆคือเดินเดินให้ดู
ไปดูได้ที่เกษียณสำราญ ลืมพูดไป ไม่ใช่ดูที่เลขาCam โอเคไหม
เนี่ยแค่ก็เป็นแบบ walk through
แต่ว่าถ้าเป็นความรู้ก็ต้องไปเกษียณสำราญไง
น่าจะดีกว่า เพราะว่านี่เห็นแม่เขาไปดิวเจ้าหน้าที่อะไรไว้ให้เขาพาแบบแนะนำก็ช่างเจรจาเหมือนกันนะ
อืม
เขาพูดไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่นครพนมเลยแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่านี่คือ
เดี๋ยวได้มีคำว่าวาร์ป
วาร์ปด้วยไป
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
อ่ะทำสิหนึ่งสองสาม นครพนมค่ะ เอ้ย ไม่ต้องมีพี่
เฮ้ย
มันเป็นเรื่องที่พูดยากเพราะว่าอย่างคิวเนี่ยลงมาบอกว่าผมไม่เคยมาที่นี้เลยที่นครพนมเลยพี่ฟิล์มเคยมาไหมฮะ
ใช่
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
นี่นะคือพี่เคยมาแล้วแต่ว่า
กี่ครั้ง
ไม่ไม่บ่อยไม่บ่อยมันมาแบบครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้เราถึงนครพนมอย่างปลอดภัยแล้วครับแล้ววันนี้สัญจรโดยรถน้าอะไรนะ
พี่บ่าววี
ใช่
ฮะ
พี่บ่าววี
พี่บ่าววีนะครับดูพี่บ่าววีนี่แต่งเต็มสูตรจริงๆยอด
สุดยอด
ฮะ
รถท่องเที่ยว
อ๋อใช่ตามคอนเซปต์นะครับไปทุกดอยคอยข้างล่าง
อ่า
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินทางไปไหนคะเนี่ย
Good choice แล้วจะไปสัมภาษณ์น้องชายคนหนึ่งแล้วผมจองตั๋วจองผิดแล้วนะ
ฮะ
จองตั๋วเครื่องบินจองหมดแล้วจะไปนครพนมแต่คิดอย่างเดียวว่าถ้ามาที่นี่ต้องคิดถึงน้องชายคนนี้จองไปกดนครพเนียหาไม่เจอ
ฮะ
เอ้ยอันนั้นมันชื่อ
ชื่อน้องเหรอโนเนีย
พนมเนีย
ไม่ใช่นะพนมเปญอะไรวะเนี่ย
ฮะ นครเนีย อีกยี่สิบนาทีนะคะ
ต้อนรับเขานะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนจะไปบึงกาฬนี้หาก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวกินสักหน่อยอ่า
โอเคค่ะ
ได้เลย
หมูกระทะอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มันใช้เวลานาน <laughs> รีบไปนอนเถอะพรุ่งนี้ตื่นเช้า มียังจะแหม
เออพี่ฟิล์มอ่ะ
อัดอัดให้เร็วๆข้าวมันไก่อะไรก็ได้
Morning ค่ะ
รายการเหรอนี่พ่อ standby
สวัสดีค่ะ อันนี้เลขาCamค่ะพ่อ
คือ plan เนี่ยนะ plan มันล่อนไปหมดแล้วเพราะว่าพี่เนี่ยตื่นตั้งตีห้า plan เราจะถ่ายเลยค่ะแคมเนี่ยตีห้าสี่สิบห้าตื่นมาปุ๊บเสียงดังเหมือนลักษณะเหมือนอ่า เหมือนแอร์ระเบิดแต่จริงไม่ใช่
ใช่ ใช่
แง้มกระจกโอ้โหฝนตกพื้นนี่เปียกหมดเลยด้วยความที่ที่ที่เราจะไปเนี่ย
มัน
ภูมิประเทศมันเป็นแบบเราต้องเดินขึ้น
มันมีโอกาสมันลื่น
ใช่ไหม คือถ้าเป็นไอคิวเป็นพี่เป็นพ่อเนี่ยไปลุยๆอย่างนี้พอพอรับได้
ถึงด้วย
นี่ สมาชิกเรามีเอ่อคุณแม่เพื่อนแม่จริงๆตรงนั้นไม่เราไม่รู้มีที่หลบฝนหรือเปล่าด้วยนะ
อ่าไม่ไม่รู้
ถ้าถ้าไม่บันเทิงเลยนะคือถ้าตัดสินใจจะขึ้นแล้วเนี่ยต้องต้องไปแล้ว
ใช่ ต้องเต็มที่
ต้องยอมรับให้ได้นะว่าเปียกเป็นเปียก
อ่า
ใช่
เละนะ
แล้วสมมุติว่าเกิดฝนตกเราลุยต่อ
พี่ว่าดูเป็นเป็นเคส by เคสไปดีกว่า
เออ
พี่สามารถพาพ่อกับแม่กลับมาที่นี่อีกห้าสิบรอบก็ได้
อ่า เอาใหม่ได้
เอาใหม่ได้มัน reset ได้จริงๆแล้วเราอย่าไปถ้ามันรู้สึกว่าวันนี้มันยากเกินไป
ใช่
ยากอันตรายหรืออะไร
เราต้องพัก
ถูกต้อง
เนี่ยก็ข้าม
เราต้องพักจริงๆบอกกับฟิล์มตั้งแต่เมื่อก่อนเดินทางสองวันแล้วว่าฟิล์มพี่คิดว่าทริปนี้มันมีอะไรติดขัดเยอะ แสดงว่าหรือมัน่อาจจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของการมาเดินทางมา
ใช ใช่
นะ
อ๋อมันอาจจะไม่ใช่วันของเรา
ใช
อ่าเพราะว่าไม่งั้น่ก่อนจะมาปุ๊บถ้ำปิดอันนี้เรื่องใหญ่แล้วนะ
<laughs> ก็เหมือนกับถ้ำถ้ำนาคา
เออ
ใช่ก่อนจะมาปุ๊บถ้ำปิดพอถ้ำปิดปุ๊บเอ๊ะเราไงต่อวะ
ใจเราคือถ้ำนาคาแล้ว แล้วแบบถ้ำนาคาปิดอีก
ปิดเฉยเลย
เออ
พอปิดปุ๊บแม่บอกว่าเฮ้ยมันมีอีกอันหนึ่งก็อ่ะโอเคเอาแผน B มาถึงปุ๊บ
ฝนตก
ฝนตก
ภาพพิภาพพิรุณภาพพิรุณ
โรงแรมโรงแรมเต็ม
เออโรงแรมเต็มก่อน
เห็นไหม คือมันอีลุงตุงนางไปหมด
ไม่ใช่ในส่วนแค่ part ของคุณแม่ part เราคือการ์ดเต็ม
นะเมื่อวานถ่ายรายการปุ๊บการ์ดเต็มดูดีการ์ดกล้องอะไร
ไว้ไว้
wireless ดับอ่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆทริปนี้มันมีอะไรแปลก
เออ สงสัยว่าต้องมาใหม่อีกสักรอบหนึ่ง
ต้องมาอีกสักรอบ
ๆไม่แน่
แต่คราวนี้ถ้ามาใหม่ก็คือทั้งถ้ำนาคาแล้วก็นาคีสองอันเดินไป
ใช่แล้วมานะไม่ต้องเอารายการมาถ่ายมาไปไป
ตั้งใจจะเที่ยวเลย
เดินไปเลยจะได้ไม่ต้องพะวงกล้องนี่คือของเต็มกระเป๋าเลยนะกล้องมีอะไรเต็มหมดแบตเตอรี่อะไร
เดี๋ยวเราจบอันนี้เพื่อเราจะไปถ่าย
เราต้องแยก แยกกองให้ถูกนะถ้าเกิดพ่อเห็นโทรศัพท์หรืออันนี้คือเลขาCamแต่ถ้าเป็นกล้องตัวใหญ่อันนี้จะเป็น Rock with Mom เกษียณสำราญ
พ่อพ่อต้องไปอยู่ด้วย
ไม่ต้องพ่อก็คือเดินอิสระ
ไม่ต้องนะ
หรือคุณพ่ออยากอยู่รายการเลขาCamไหมคะ
นะ
อะไรก็ได้
พ่อเลย
เอ้ย โอเค
ต้องเดินครบทั้งหมดนี่เหรอหัวนาคีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ได้พี่ไม่ติดขัดอยู่แล้วว่าเรามาดูอุทยานแห่งชาติ
ค่ะ
เราจะได้ดูว่าธรรมชาติยังไงแต่ว่าทางนู้นก็จะเดินถ้ำอะไรก็ว่ากันไปพี่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มชิลๆแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่วุ่นวายหน่อยจะเป็นตอนเริ่มต้น
ใช่ จริงๆก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าช่วงนี้มัน
ช่วงนี้มันอันตราย
ไม่ได้จริงๆ
นะครับ
สองขีดคนหนึ่งก็คือน่าจะแตก
ตรงนี้ก็ขอบคุณพี่พยาบาลพี่หมอที่มาเที่ยวด้วยนะแล้วก็บังเอิญว่าไม่รู้ว่า system เป็นยังไงนะ
<chuckles>
พอรู้ว่าเป็นพี่หมอก็เลยกลายเป็นต้องมารับคิวตรวจเอ้ยรับคิวเอ่อตรวจ เอ ทีเคให้คนเกือบยี่สิบคนนะครับต้องขอบคุณมากๆเลย
ตัวของคนอื่นให้ด้วย ค่ะ
พี่กุ้งนะ
ตอนตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปเริ่มต้นแล้ว
ใช่
พร้อมมาก
ผมพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้ว
สุดยอด
หลังจากนี้น่าจะชิวๆแล้วครับข้างในน่าจะไอ้ข้างนอกนั่นแหละที่ที่ยากหน่อยนี่คือผมรู้สึกว่าหดหู่แล้วนะ
โอเค ทำไมอ่ะ
สามชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ย พี่ว่านเนี่ย เนี่ย ทำตัวให้สบายๆหน่อย
ปล่อยคุณแม่พ่อเขาขึ้นไปกันดีกว่าเป็นแบบเกษียณสำราญนะ
เอ้ย พี่มาถ่ายเลขาCamกับพี่มา
ไม่คือเขาลงมากินไก่หมุนข้างล่างอร่อยอร่อย
<chuckles> เกินถ้าคิวบอกแล้ว ว่าแบบเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแผนไหม ในที่นะเออ
แต่โชคดีนะกลายเป็นว่าฝนตกเมื่อเช้านะทำให้วันนี้มันไม่ร้อนจนเกินไปเดี๋ยวค่อยๆไปเพราะมันแวะตั้งสิบจุดนะ
โอเค นี่ ใครทิ้งขยะทำสกปรกขอให้ผีตาม อุ๊ย
อุ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ต้องพูดเยอะช่วงนี้
ทำไมอ่ะ
หายใจก็ยากละ
แต่ที่เราคุยกันไว้คือพี่บอกว่ามันสบายมาก
ผมบอกเลยนะคนดูนะ เลขาCam ใช่ไหม
อ่า
ถ่ายกองซ้อนกองด้วยงงไปหมดแล้ว
นี่ฟิล์ม
ตาม YouTube เขาก็มีคนเดินมาให้ดูแล้วนะ
ฟิล์มให้ ฟิล์มให้
ก็ไปดูเขาก็ได้
โทรศัพท์นะพี่ไม่เข้าใจแบบธรรมชาติ ธรรมชาติมันต้องเจอเองจะไปแบบดูอันนั้นทำไม
เหมือนเหมือนแบบไปทัศนศึกษาตอนสักมสองอะไรเนี่ยเดินตามๆกัน
นี่เราบ่นเหรอคะ นี่คือบ่นอยู่ปะบ่นอยู่ปะ
เสียงหอบไม่ใช่เสียงพี่หอบนะด้านหลังแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดเปิดเผยตัวตนครับ
วันนี้อากาศฝนมันตกไง อากาศเป็นไงบ้างคะ
เรียกว่าอากาศแบบบังเอิญเจอกัน
ทำไมคะ
อ้าว
<laughs>
เฮ้ยอ้าว
อุ้ยดี
ครับ
มุกดี เก็บระหว่างไม่มีอะไรทำอะค่ะ
ก็คือ
อยากคุยด้วย
พี่ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันก็เลยต้องยืนเฉยๆเพราะว่าเคลื่อนที่ยังไม่ได้
ใช่
มันจะแคบที่แคบแต่ใจกว้าง
เมื่อกี้ขึ้นมาเป็นไงบ้างคะ
ก็รอกันไป
ขึ้นมาเป็นไงบ้างคะ
ไม่น่าต้องถามนะก็เธอเดินขึ้นพร้อมกันโธ่
<laughs>
ก็ได้ได้เหงื่ออยู่นะ
ถือว่าเราเบิร์นแบบตลอดทั้งปีอ่ะ อันนี้คือเดินเยอะสุดของฟิล์มแล้วนะ
น่าสนใจ
ใช่ปะ
เดี๋ยวขาลงก็จะโหดร้ายอยู่นิดหน่อยเราผ่านโค้งนี้ให้ได้ก่อนดีกว่าโค้งนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้ว
คุณ ได้ แล้วคุณพ่ออะคะ สบาย
สบายอะบ้าเปล่า
<laughs>
เดินแบบนี้บอกสบาย
ในขณะที่คุณแม่
แต่แม่นี่สบาย
นี่หน้าตายังสดชื่นอยู่ บ่นอะไรคะ
ฮะ
บ่นอะไร
ไม่คือคืออันนี้มันพอเราเป็นเบื้องหลังของเลขาCam เนี่ยผมจะบอกเลยว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้จริงๆมันไม่มีอะไรมากนอกจากเวลา
อ่า
แล้วก็น้ำในเข่าอะไรของคุณประมาณนี้อาหารนี่เป็นเรื่องท้ายๆที่คุณจะต้องถือมาที่นี่เลยคุณไม่มีเวลากินหรอก
โกรธอะไรหย่อนตอนเนี้ย
คุณจะไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธแต่แค่เล่าให้
<laughs>
ไม่จริงไม่จริงคุณไม่คุณไม่กินแต่คนอื่นเขากินได้เนี่ย
ฟังว่า ไม่ใช่นี่นี่คนละรายการนะนี่เลขาCam นะ
เดินเดินโอ้โอ้เดินหนีด้วยเดินหนี
เอาเอาเอา
<laughs> เดินออกด้วยอ่ะ
เลขาแคมนะไม่งั้นมันจะพูดอีกแบบนึงเอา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 
<laughs> อ๋อ
ของเกษียณเราก็จะพูดดีๆไง
เออ
ผมว่าคุณไม่มีเวลากินหรอกถ้าคุณมานะคุณกินมาให้เรียบร้อยตอนมื้อเช้า
แต่ไปแต่ถ้าไปพูดในเกษียณพูดว่าอะไรคะ
บอกว่าคุณก็เตรียมอะไรก็ง่ายๆนะครับพวกแซนด์วิชหรือข้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แซนด์วิช
ตะกร้ามาเท่ๆ
ถือตะกร้ามานะไปตั้งแต่ราวไอ้เชือกนั่นแล้วคือตอนนี้มันเริ่มเดินช้าเพราะว่ามันเป็นทางเป็นบันไดเป็นแคบเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องค่อยๆทยอย
อืม ไม่เข้าไปไหว้เหรอคะ
อะไรนะ
ไม่เข้าไปไหว้เหรอคะ
ไหว้แล้วใจเราไหว้ไหว้ตรงไหนก็ถึง
ก็ถูก
ด้านในนะอะไรน่าสนใจกว่า
หึ
เข้าอินเสิร์ตดิเลขาCam เข้าอินเสิร์ตดิ
ไม่เอากลัวเขาทำพิธีอยู่
เขามีไม้เท้าด้วยเฮ้ยต้องตัดเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยเราอะพี่ว่านอะ
นี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่ผมเห็นใครทิ้งขยะขอให้ผีตามหลอกนะครับเพราะว่านี่เป็นเขตอุทยานฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะรักษากฎกติกาขอให้ผีตามหลอกไม่เชื่อก็ลองดูนี่มีนี่อย่าช้าในการเก็บขยะออกไปทิ้งเองนะครับ
จากที่เมื่อกี้เราเอาข้อมูลจากเกษียณสำราญแล้วเขาว่าไงนะคะ
ก็นั่นแหละเหมือนที่พี่บอกอะเปิดไว้แล้วเดี๋ยวก็พอถึงบันไดก็ปิดอธิษฐานสิ่งดีๆประมาณนี้อ่า
ค่ะ รับทรัพย์ ฟิล์มจะทำ
มาเลยสามบาท
เปิดไว้ ขอให้เงินเข้าเยอะๆ นี่ไง
ปิดซะให้รีบปิดเลยจะได้อยู่ในกระเป๋าไม่ไปไหนสมบัติ
คุณแม่บอกให้รีบปิดด้วยค่ะ ข้อเสียของเลขาCam เขาไม่มีความรู้เหมือนเกษียณเลยนะคะ
ใช่เกษตรสำราญจะเป็นแบบให้ประโยชน์ให้ข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
ใช่
อ๋อเลขาCamนี่มีแต่โทษ
ไม่มี
มันไม่ได้โทษนะฮะแต่มันไม่ต้องเป็นแบบไม่ไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นแค่นั้นเอง
อ่า
เป็นเบื้องหลังเรียบร้อยหมดยังฮะ
โอ้ย
ได้ไหมฮะ
ใช้ได้ อีกไม่ไกลอีกไม่ไกล
ปิดเลยครับ รายการเยอะมากเลยวันนี้มาเนี่ยคือจริงๆเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะที่มีคนมาเที่ยวเยอะขนาดนี้สำหรับที่ถ้ำนาคีหรือว่าที่นครพนมบึงกาฬเนี่ยจริงอีกหลายอุทยานในประเทศไทยเนี่ยสวยงามนะครับอารมณ์ประมาณนี้เลยแต่อย่างที่ผมบอกว่าไปแล้วเนี่ยเอาของไปน้อยๆ
มันยังไงซิ มันมีหลายประเด็นที่ต้องคุย
เอาของไปน้อยๆเชื่อผมเพราะอย่างวันนี้ละรู้จริงๆในการเดินเนี่ยนะไม่โหดมากสำหรับที่นี่นะผมถือว่าไม่โหดเดินประมาณเบ็ดเสร็จนะไปกลับสามชั่วโมงไม่เกินนี้สองชั่วโมงครึ่งยังได้ถ้าคุณแบบถ้าถ้าเกิดรถไม่ติดแบบวันนี้นะน้ำเนี่ยจำเป็นไหมจำเป็นนะแต่ว่าขวดแค่นี้พอขวดแบบห้าบาทอะ
ใช่ ใช่
พอจิบๆพอนะไม่งั้นเดี๋ยวหาห้องน้ำเข้าอีกข้าวเนี่ยแล้วแต่คุณเลยแต่ผมคิดว่าลงไปกินข้างล่างมีร้านส้มตำมีอะไรน่ากินอันนั้นน่าจะเฟี้ยวชอบตรงที่มีขยะน้อยมากที่นี่นะคือทุกคนก็ช่วยกันจริงๆมีมีน้อยน้อยชิ้นเลยแล้วเชื่อว่าเป็นชิ้นที่แบบบังเอิญบังเอิญร่วงอ่ะไม่ได้เป็นชิ้นแบบยำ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 แล้วทิ้งอะไรเนี่ยครับกระดาษทิชชู่เนี่ยก็แทบไม่มีอันนี้ก็ต้องน่าชื่นชมนะครับสำหรับคนที่มาช่วยมาเที่ยวที่ถ้ำนาคีนะครับ
คุณขึ้นถ้ำนาคีเป็นไงบ้างคะ
ผมโอเคคืออย่างที่บอกว่ามาในแบบจริงๆหลักๆคือมันมากับแม่
ถ้า ถ้าสมมติฟิล์มบอกว่าพี่ว่านเราไปถ้ำนาคีกันแบบไม่มีคุณแม่
ได้แต่ก็ต้องเป็นวันที่มันวันธรรมดาวันโล่งๆแล้วก็มาเดินเล่นดูธรรมชาติถ่ายรูปคือโอเคนะแต่อาจจะต้องขึ้นเร็วกว่านี้หน่อยขึ้นเช้าหรือไม่ก็หรือขึ้นช่วงบ่ายแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
ซึ่งจริงๆวันนี้เราตั้งใจจะขึ้นตั้งแต่หกโมงแล้ว
โอ้โหนี่ถือว่าถือว่ารอดนะเพราะตอนแรกพี่กะว่าจากพยากรณ์อากาศอะขึ้นแทบไม่ได้นะ
ใช่ เพราะว่า
ฝนจะหยุดประมาณเที่ยงอะแต่ก็สุดท้ายแล้วด้วยความตั้งใจอันดีของทุกคนในทริปนะครับก็ปิดทริปได้อย่างสวยงามที่หน้าผาตรงนี้ได้
เราจะปิดของเราตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวฟิล์มอะคาดหวังว่าไหนๆเราก็
ใช่
ลงเร็วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลองดูทันไม่ทันเดี๋ยวว่ากันเพราะวันนี้ในนครพนมก็มีถนนคนเดินก็มีลานบรรยากาศสวยๆริมน้ำเผื่อมีอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวว่ากันแต่ลงจากตรงนี้ให้ปลอดภัยก่อนดีกว่าเดี๋ยวคุณแม่ๆเขาจะมาถ่ายกลุ่มกันละตอนนี้
เก่งไหมคะ
เก่งเรื่องอะไร
ขึ้นมาได้
สุดยอดอยู่แล้วได้อยู่แล้วเนี่ยคุณแม่ขึ้นได้เราก็ขึ้นได้คิวถือกล้องด้วยเดินแซงวิ่งวิ่งวิ่งก็ยังขึ้นได้
จริงก็ถือกล้อง
ปูในตอนนี้เรารบกวนพื้นที่ถ่ายรูปของทุกคนละพื้นที่ถ่ายรูปนะครับเอาลงกันดีกว่า